ຮູ້ບໍ່ວ່າຕົວເອງປ່ຽນໄປ?
ຮູ້ຢູ່.
สายตากะเปลี่ยนได้ตอนนี้
ກິນເຂົ້າທ່ຽງກັບຫຍັງຄືທ້ອງເບັງແທ້?
ສາວທອງຍັງສົນໃຈຢູ່ບັດນີ້.
ເອົາ ກິນໝາກມ່ວງຫຼາຍຈັກບໍ່?
ເອີ ໝາກມ່ວງຢາກກິນມື້ນີ້.
ສະບາยดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุผู้สุคน เบิดสุหม่องสุบ่อน กะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวบุญหลายคือเก่าคือเดิม มื้อนี้ก็ได้มาหาทางน้องเต้าคือเก่าคือเดิมในเวลาแลงๆ นะพี่น้อง พี่น้องก็สิได้เข้าไปหาทางน้องเต้าเพิ่นเนาะ พี่น้องเนาะ นกพี่น้องหลายขนาด สิได้ขึ้นไปหาทางน้องเต้า วิด เว้นแท้ ข่อยยังบ่ทันอาบ สบายดีเด้อ
ຢູ່ເຮືອນກະວ່າ
เจ้าบ่ไปบุญบ่
ไปไส
บุญซะอีกแล้ว
มื้ออื่น
มื้ออื่นแล้ว มื้อนี้ไป
ห่อข้าวต้ม บ่ บ่มีเงิน กุ้งไก่บ่แม่น ไปเปลืองเงินน่ะ ไปยามใดมีแต่เอาเงินให้แม่ซื่อ
ก็เลยบ่ไป
พี่น้อง ตั้งแต่เพิ่นแอ้มเฮือนใหม่ ได้ตู้ใหม่ ยังบ่ได้ขึ้นมาเห็นเนาะ
แม่น ขึ้นมามื้อนี้คือเฮากันเนาะ
แม่นบ่ คือเจ้าเคยขึ้นมาอยู่
บ่ ยังบ่เคยขึ้นมา ตั้งแต่ได้ตู้ใหม่
ยัง
เพราะว่าได้ตู้ใหม่แล้วเจ้าก็ไปไทย ไปไทยแล้วก็มาก็อยู่ตาราง
สบายดี
คักขนาดบัดนี้
อาบน้ำ
อันนี้ก็มันก็บ่หนาวแล้ว เวลาลมก็นอนน่ะ แอ้มคักขนาด
แม่นเลย เอา
ยังแต่บ่นั่นเนาะ ยันฝนสาด
น้องจะไปไทยแล้ว
ไปหาดิ
เออ เอาผัวมาคุกหน่อยบ่ซะ
ฮะ
ย่าเฮา ย่าเจ้านี่ เออ
เฮ็ดบุญนำไผอะน่ะ
ย่าเพิ่น
หากะเสียบ่ย่าน่ะ
เสียแต่หึงแล้ว
อ๋อ หลายปีแล้วเนาะ ไปเฮ็ดบุญนำหลังอีก
ฟังเกี่ยวข้าวนะ
อ๋อ หลายเดือน
มา ชุเฮามามื้อนี้เห็นเพิ่นแปลกเด้ ใส่เสื้อสีฟ้า
แม่น ปกติมีแต่สีชมพู
เออ สีแดง สีส้ม
ป๊าด ท้องเพิ่น
กินจังเด้ กระกระโดดแท้เนาะ
กินข้าวเนี่ย
กินข้าวแซ่บเนาะ
เรากินแซ่บเนาะเฮ้ย ปกติแล้วเด้อเฮ้ย
มัดได้ไหมผมน่ะ บ่ฮ้อนติ
หากระซ่ากิน
เออ ยังบ่แห้ง
แห้งแล้ว
เออ แบบนี้แม่ มาได้อยู่เฮือนอยู่ซาน นี่มายามใดก็บ่อยู่เนาะ ตอนนี้นี่ไผมาก็อยู่เฮือนได้เพิ่นตอนนี้เนาะ
ผมจะสั่นออกมาแล้ว
สั่นได้ สาวทองตัดให้ข่อยสั่นอะลีมนี่
อันนี้คือกันได้บอกให้ตัดหน่อยหนึ่งออกไง
เนาะ
ตัดหน่อย
โย ข่อยว่าช่วงนี้มันฮ้อน ข่อยก็เลยตัดให้แล้วซะ เอาแบบ
ที่นั่นเราบ่ตัดคือทรงน้องเตอนี่
<laughs> ตัดทรงชายให้แฮงโหดติ
เจ้าสิไปบ่หรือมากุ้งไก่น่ะ บ่ไป อย่ามันไกล มื้ออื่นจังไป
มื้ออื่นจะไป
มื้ออื่นก็ไป ก็ไปตอนกลางเว็นเด้อ กลางคืนน่ะมันไกลโพด ป่าช้า ผู้เจ้าบ่ย้านติ ไปป่าช้า
อืมเฮ็ดหยังเด้อโอ้ยางเพิ่น อืม
น้องแอมมาแต่ไทยได้ยังน้องแอมมาของฝากของต้อนน่ะ
บ่มีหยัง
บ่มีหยังติ
อยากได้มีของฝากของต้อนมาให้เอื้อย
บ่ได้เงินบ่ได้คำ
เอายากันแน่นบ่หัดผมนะ
เพิ่น
มันบ่กัดผมติคือบ่เอาตัวสีดำนะ
สีดำต้องใช้ช่องสิ
โอ้ยเส้นเดียวมันก็บ่ขาดข้อยเคยหัดอยู่
เอ้าเวลาจะนอนเจ้าก็สะเจ้าก็อันยังเกาะนี่ปล่อยผมบ่ละล่ะบ่
ละ อืม
เออก็เดียวเวลานอนก็อย่ามามัดผมนะ
แต่ก่อนข้อยก็เคยมัดอยู่
บ่เขาบ่มัด
ยันผมหล่นใส่ที่นอน
อืมบ่เกี่ยวกันเนาะเฮามัดคือเก่า
ข้อยขี้คร้านปัด
โอ้ยเจ้าลายสังว่าแท้ อ้าว
จักอยู่ตามหาแวะ
โอ้ยสามนั้นผู้ดีงามบ่เปลืองยาสระผมอีก
อืม อืม
ดูแลก็ง่าย
สิว่า
ชงเทื่อซ่ามานี่น่ะรังแคน่ะลาย
บ่คันเจ้าสิ
บ่เจ้าล้างผมบ่ร้อนจักหามันคือสิขาวๆนี่หัวนี่ค่ะเบิ่งดูนี่นี่
บ่มันหนังหัวแห้ง
นางหัวได้นี่
หนังหัวแห้งบ่โอ้ยยังบ่ดูแว่น
นางหัว
สระหลายคือเก่าหลังแบบว่าหนังหัวเจ้ามันแห้งมันเพาะ
นั่นแหละ
อืม
ขึ้นเด้
มันพอขึ้นกระโตนนี่น่ะ
อืม ช่างเป็นแท้เนาะ
มันเป็นรังแคนะใช่ไหม
เอาตอนนั้นคือว่าเริ่มหายแล้วรังแคน่ะ
เนาะช่างเป็นแท้
อืม
ใส่ยาสระหัวมาอีกบ่
หายเดียว บ่อันเก่า
เอ้าคือว่าแนวนั้นเนาะ
คือว่าแม่ที่หน้าเอาให้เมื่อใดจ้ะ
อย่างหายังอยู่ ซาแล้วใส่เนี่ยเอาซาหิงกระเต็กให้เขาซา
อืม
อืม
บ่น้องเต้าบัดนี้เป็นถ้วยบวงมาไว้บ่นี่บ่บัดนี้ อันถ้วยบวงน่ะไว้ตู้นี้
มาตู้นี้
ตู้นั้นได้ถิ่มได้
ยัง
อันยังไว้คือเก่า
ซาแล้ว
แต่ว่าย้ายเครื่องมาไว้นี้
ยังไม่นี่
คันมันเป็นได้อยู่ในกินไว้ตู้นี้เนาะมันแบบว่ามันอัดคักแมงวันบ่เข้าได้
อัดเนี่ย
อืม
มันก็โตน
มีไผได้มาหาจ้ะมื้อนี้
อืม
มีไผได้มาหามื้อนี้
มานะ นี่จบอะไรแล้ว
เยอะแยะ
อะไรก็ไปเก่า
อยากให้มาหลายอยู่บ่
เอาไว้ได้เขาไว้แล้ว
เพิ่นก็ย้านว่าเจ้าบ่ว่างเพิ่นก็อยากมาบางเทื่อเพิ่นก็ย้านว่าเจ้าบ่สะดวกย้านนอนย้านหยังเด้บางเทื่อก็
ความเอื้อยที่ถามนั่น อยากให้อันมาหลายอยู่บ่มาถ่ายเจ้านี่
สิได้แล้วสิได้เป็นสิมาแล้ว
เจ้าบ่รำคาญบ่แหละ
อ่า เฮ็ดว่ารำคาญ
ย้านว่ามาทุกมื้อทุกมื้อว่าซั่นอยากนอนก็บ่ได้นอน เห็นบ่
ไม่ได้เมาเนาะ ไปมากกับว่า
ช่วงนี้เพิ่นเว้าหวานขึ้นได้เสียงก็ค่อยค่อนแต่ก่อนนี่โอ๊ยทึ่นเอาทึ่นเอา
แต่ข้อยมี
<laughs> จื่ออยู่บ่ถ้าบ่จื่อย้อนไปเบิ่งคลิปเก่าเด้อ
ยังบ่มีโทรศัพท์เบิ่งเนาะก็เลยบ่จักแต่
เสียงนี่ ทึ่นเอาทึ่นเอาตอนนี้นี่หลังจากที่ไปเอายารอบที่สามนี่เปลี่ยนไปขนาดเลย
ว่าเสียงเว้าแนวใด แม่น
เสียงเว้าเสียงจาก็อ่อนหวานลง เจ้าก็รู้ตัวอยู่ว่าเจ้าเว้าหวานขึ้น
ก็ว่าไม่ได้ให้ไม่ได้เครียดไผ
บ่เสียงเจ้าน่ะมันค่อยลง
คอยบ่
แม่นแต่ก่อนนี่ป๊าดทึ่นเอาทึ่นเอา คือเอิ้นน้องเตอกับบักเตอใช่
<laughs> อันนี้แต่เต้อติ
เอออันนี้แบบเสียงอ่อนลงค่อยลงนะแต่ก่อนนี่ว่าเสียงเจ้ามันสิแบบนี้
รู้บ่ว่าตัวเองเปลี่ยนไป
หูอยู่
สายตาก็เปลี่ยนได้ตอนนี้
อืม
แต่ก่อนนี่สายตาแบบ บอกแวกบอกแวก
<laughs> กินข้าวเที่ยงกับหยังคือท้องเบ่งแท้
เอายังสาวทองยังสนใจอยู่บัดนี้
<laughs> อาจสิกินมะม่วงหลายจักบ่
เออม่วงๆกินมื้อนี้อะ
ช่วงมะม่วงกินแต่มะม่วงเนาะยามมะม่วงกินแต่มะม่วงบ้านเฮา
บ่มีบ่แนวรถอัน
กินข้าวกินน้ำไปเนี่ย
พุงมาให้น้องเต้า
อ่า
สาวทอง
กินหยังอะนะ
หลานหาวนอนเลย
อืม
จะบอกให้ข้อยเอาหยังเกาะมาให้นะ
เอาแนวรถพุงแล้ว
รถฟุ้งโอ้ยข้อยยังรถบ่ได้แล้วข้อยยังคือกัน
มีแต่รถกินเด้เนาะ
เออ
แต่เอาม่วงแน่ติ
รถกินหาได้อยู่
ภายในอากาศร้อนก็มีตู้เย็นน่ะเนาะเบิ่นหั้นก็เฮ็ดกะแล่มเข้าตู้ สบาย
บ่ได้เฮ็ดได้กระแลมกระแลมกันเทน้ำกิน
เออบ่ฟ้าวเฮ็ดก็ย้านบ่สบายแบบช่วงนี้มันอากาศมันเปลี่ยนแปลงเรื่อยจักหน่อยลมจักหน่อยหนาวก็คือว่ามื้อนี้เห็นว่าพายุสิเข้าระวังเด้อ รอโดดโตนเรือนหนีโดดคันว่าลมแรง
เว้ามื้อนี้บ่
ใครอยู่ดอกเนาะอัน
มื้อนี้ได้ยินเพิ่นเว้าอาจจักสิแม่นบ่แม่น
ครัวเพิ่นก็คักๆเลยมาก็ได้
หากบ่นั่นเนาะบ่ลมพัดดอก
แต่ว่าเรือนเจ้าอยู่ทางในหมู่ลมบ่ฮอดดอกเรือนข้อยมันอยู่นอกทางนอกทุ่งนาหมู่
ข้อยนอนข้อยก็ลมลมได้
เนาะอันนี้ว่าเรือนหมู่บังนี่เด้
หรือว่าเพิ่นเฮ็ดอันหยังเกาะเฮ็ดหยังเกาะเฮ็ดบุญให้คนผีตายมีแรงเนาะอย่ามันลมหั้นนะเป็นมันเป็นโงนเป็น
เรือน
ลมแล้วมื้อนี้น่ะ
โงนมาลมลม
เจ้าอย่าไปใกล้เด้อเพราะว่าคนตายมีแรงเจ้าบ่ต้องไปใกล้อะดีที่สุด
ผีตายมีแรง
บ่ต้องไปเยี่ยม
เลยเห็น คนก็ส่งก็ส่งหนูไปหน้าไปหน้า
เพราะว่าถ้าเจ้ามันบ่แข็งแรงเด้
อืม
ถ้าอยากไปให้น้องเตอไปแล้วเป็นผู้ชายเพราะว่าอันนี้มันเป็นแบบคนตายมีแรงบ่อยากให้เจ้าไปใกล้เจ้าคนบ่แข็งแรง
เนาะ
บางคนขนาดแบบว่าย่างหันดงๆนี่เวลาไปนี่ นอกเลยปานไกลถึงห้า ถ้าเป็นไปไล่หลีกเลี่ยงนะเจ้าบ่ต้องไป
แต่ของผีเพิ่นยังมาให้พาของ
แน่นั่นแหละ
แม่นนั่นแหละของผียังบ่พา
เพราะว่าอันนี้มันเป็นคนบ่ดีอันตายแบบในทางที่บ่นั่นเด้บ่อยากให้เจ้าไป
อืม บ่ไปก็อย่า
เพื่อความปลอดภัยของเจ้าเพื่อความสะดวกสบายเนาะ
จักหน่อยก็นี่น่ะ ทางเหนือก็มีอีกเลยเนาะบุญก็
ถ้าไปทางเหนือพุ่น
อืม
เดี๋ยวได้ไปล่ะ
เนาะ
เฮือนอันน่ะ
เลิกเรือนตัวนี้แล้วก็
เฮือนอันน่ะ
ถ่ายสุบ่
เฮือนค่ะ ฮะ
บ่ถ่ายสุบ่
ภาษาชูบ่จ๊ะ
เรือนใกล้อันว่าตลาดนัดบ่
บ่แม่น
ก็คือจะ
เพื่อนอันน่ะบ่าวเผย
อ๋อ
รู้บ่
อ๋อๆเรือน
ลูกเฒ่าผิวหั่น
ตุเล่
อืมตุเล่เพิ่น
ดูดีจะได้แบบ
ใกล้อยู่
เรือนใกล้เรือนสว่างกับอาท่าตัวนั้น
อืม
อืมหั้นแล้ว
นั่นนะ
เออใกล้หาดสบแปงนั่นแหละ
อยู่หั้นแล้วฮ้านเพิ่น
เลิกงานตัวนี้จึงงานตัวนั้นต่อ
อืมถ้าไปตอนนั้นนะ
งานตัวนี้บ่ต้องไป
แต่งานกับงานเนาะบัดโคกกับ
คนขายก็บ่มี
จักหน่อย เจ้าสิไปข้ามคลองผีเป็นหนักอีกยากอีก
เนาะบ่ไปก็อย่า
ตอนนี้ดีแล้วบ่ต้องไปหรอกมันบ่ม่วนปานใดเพราะว่าคันว่าบุญอยู่นอกบ้านน่ะคนบ่หลายถ้าบุญอยู่ในบ้านน่ะคนหลาย
อาจจะแก่บ่คือสนใจ
ไปแต่ข่อยเองบ่ไปข่อยมันไกลไกล ไกลก็ไกล
ไม่ตั้งให้ดีเลย
แบบใหม่เนาะ
ตั้งจับคือเก่าติ
เอาชอบกึมซื้อให้แบบนี้
เออ
เออ
เพิ่นซื้อให้รุ่นจับคือเก่าเด้
อัตโนมัติได้นี่
อืมสิ
การปะก็ลมตึมไปนี่
อืมสิเคลื่อนย้ายย้ายอะไรก็ได้คันว่ามือตีนก็เป็นแนวอื่น
คือก็ข่อยได้เนาะเฮ็ดสามขายำยะอยู่กับของสาวทอง
น่ะก็จางดิ
แม่น อืม
<laughs>
นึ่งข้าวเลย
นะ
แต่ข่อยยังบ่ทันหนึ่งเว้นนี่จังได๋มันสิเย็น
มันก็เร่งไว้
แม่นข้าวสิกินน่ะจังหนึ่งเพราะ
อืม
เขาที่แข็งเขาเนี่ย
ว่า ข้าวยังอะนะ
เขาเป็นภาษาไม่ชอบเป็นได้แข็งนะ
มาเหิงก็แข็งบ่
ไปเชื่อนะ
อ๋อ
จ้างเกลือมาแต่เวียนแต่เว้นแท้
เออ
เป็นข้าวเก่าบ่หรือว่าจั่งใด
เจ้าของกินนะบ่จังเกลือมานะ
งั้น
กินแล้วกินตอนเที่ยงแล้วเกลือแล้วบ่
เจ้าของบ่ท่านกินเกลือมาก่อน
ยกพุช
ของใหม่ก็จะมันแข็งจักเราชื่อ
เป็นน้ำแนวมันเนาะ
แนว
เอออย่าไปนำแนวมัน
คือของมาวัดไหม
นั่นแหละจังงั้นว่าหนึ่งค่ำๆเฮาสิกินได้หนึ่งเพราะว่าเฮาบ่ได้ไปเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะ
อืม
รอท่าหนึ่งได้กินโลดบ่ต้องนึ่งแต่เว้นดอกมันแข็ง แข็งแล้วกินบ่แซ่บ
แม่นแหละ
แล้วก็มาบ่หลายเบิดเลยหนึ่งใหม่เบิดเลยหนึ่งใหม่โลด
เดี๋ยวสิมาเฮิงเตอะมาเฮิงเก่าแข็งคือเก่าติเออ เนาะ
มาเถอะแข็งเรามาวัดขึ้นคืนนี่กัน
เป็นน้ำแนวเหรอ
อย่าไปนำแนวหั้นแล้วซะ
เขาได้งามมันบิดช่วยเลย
เออ
แต่ข้าวมิดงามแล้วมันจะแข็งเนาะมันมิดๆแบบสีขาวๆใสๆแม่นบ่
อืม
จะ
ขาวๆมันได้ขาวๆคือนอนตายนี่เนาะ
เอาอยู่
อยากมันอยากชียังอยากไปเพิ่น
อืม
แต่น่ะมันแข็งนะ
เออ
แข็ง
แต่ไปอันคือข้าวไฟมันอ่อน
มันถึงแบบเขาก็คือเขามาวัดได้
แม่น
อื
ขยำกัน
แม่น
ม
มัน
อืม
ยำ
อืมจังแซ่บ <laughs> ให้เพิ่มปริมาณขึ้นอีก
กินก็บ่แล้วบ่ทั่วเลย
เย็นท้องไหมจ๊ะ
เนาะแม่นอยู่แม่นอยู่มันก็บ่แซ่บกินข้าวแซ่บ
เนาะ กินข้าวแข็งว่ะ
แม่น
กินข้าวแข็งข้าวบ่แซ่บ
กินบ่แซ่บข้าวแข็งคือกินบ่แล้วหั้นน่ะ
อืม แม่นอยู่ก็ให้กินข้าวอ่อนได้เด้เนาะ อืม อัน ที่ว่าบางคนเขาเจ้าฮู้ว่าข้าวแข็งเขาเจ้าบางคนเขาเจ้าไปขายหั้นเด้เขาก็สิถือตัวนั้นแล้ว
เป็นนี่นอนเป็นนี่มื้อเช้านี่
ร้อนคือนอนหลับน่ะข้อยคือบ่นอนหลับข้อย
นอนนี่บ่
ตาราง
ทางเพกะเป็นบ่แล้ว
นอนตารางบ่
ก็เลยจะพื้น
คือที่ช่องอันนี้
อืม อืมๆๆ
นอนหลับอยู่บ่ร้อนน่ะ
บืนก่ออีกบืนแต่ย่อยแล้วก่ออีก
คือนี่สมมุติว่าทักนี่พื้นหนึ่งผืนนี่ได้ตอนหนึ่งมื้อแล้วบ่
โห
ผืนหนึ่งนี่จักมื้อแล้ว
เสียมือเฮาอันนั้นเฮาไปตั้งใจทัก
ใจเย็นๆค่อยๆไปเพราะว่าเราเฮ็ดไปเรื่อยๆบ่ต้องกดดันตัวเองเด้อ
ยาแล้วก็นอนนอนนั่นมาเฮ็ดอีกมัน
นอนก็นอน
ถ้ามันกดดันตัว
มือ
อืมแม่นแหละ
เองมันสิแพ้ร่างกาย
ขายบ่เฮ็ดหลายแท้ฮะ
มันบ่ตั้งใจคันตั้งใจคือแต่ก็
ขาย
ขาย
สองมื้อต่อว่าสองมื้อว่า
บ่ยากดอก
เออ
ตามใจเพิ่นเนาะบ่ต้องกดดันสบายๆ
อย่าเพิ่นเมื่อยติ
พักผ่อนให้เป็นเวลาอยากนอนก็นอนเด้
หาเงินสินอนรัดแรงแล้วบัดนี้
<laughs>
น้อยอาปากปึ้งอยู่อาปากปึ้งอยู่
บ่นอนโทรทัศน์เบิ่งโทรทัศน์ไปเองนี่
เบิ่งหนังบ่
เบิ่งอยู่ในบ่ร้อนบ่น่ะ
เอ้า ไล่เดี๋ยวไปเองมันตายตัวนั้นเลย
แต่ก่อนมันตาย
อันนี้มันสิดีไปแล้วจะเป็นยังไปแปลงไว้
แอมมันน่ะ
เอออันบ่อันนั้นเด้จานน้อยหั้นเด้
แล้วมันได้ อยู่พื้นตู้นะ
อืมๆหาแต่ไปจูนใหม่ตัวนั้นน่ะ
อืมๆ เนาะคันคือมันมักมื้ออะไรอากาศร้อนๆมาหันหน้าเบิ่งนอกคักได้เนาะ
ไล่เนี่ย
ชมวิว <laughs> เวลาอยู่เบิ่งอยู่ในบ่อ้าวร้อนบ่นี่ค่ะอยู่นอกก็ยังร้อน
อืมพัดลมเปิดอะกลางคืนก็
พัดลมน่ะมันส่ายทั่วกันบ่ได้3-4คน
เสีย <laughs> อย่าไปนะ
เอาไปนอนซะซะ
เอาเรื่องครับ
เอา
นอนเด้อซะเด้อ
นอนก็นอนละแรงเนี่ยเป็นเนาะ
นอนแรงเด้อ
นอนละแรง
<laughs> บ่เป็นจังดอกใหญ่แล้วเนาะนอนก็
มานอน หากินข้าวก่อน
แม่นแล้วเนาะสิค่ำเด้ผ่อนคันเจ้านอนตอนนี้ผู้ดีสวดทุกมื้อประมาณเที่ยงคืนนอนบ่หลับอีก
หาให้อยู่กินได้บ่โอ้โหทู
ผู้ปะทู
อืม มีในดอกแรงปลาทูแล้วก็หยังอีก
มีแต่ปลาทูแล้ว
เออยังมีหมูหงหิงตำพร้อม
มีเหลืองถั่วหน่อยนึง
อ๋อนี่เดี๋ยวตำกินกับหมักถั่วหัวปิ้งเอาจังแซ่บ
อืม
ปิ้งได้ถ่านก็บ่มีได้
<laughs>
มีแต่ใช้พื้นเอาที่ถ่านบ่มีบ่เป็นถ่าน
อ่า เจ้าบ่อุหรือให้น้องเตอ
เออ
เปิ้นหนึ่ง
อืมตอนเช้าก็ยังน้องเตอคือเก่าบ่
หนึ่งเข่าแล้วก็ เออ
แอมมาก็ให้น้องเตอบ่บัดนี้
มันนอนช่วย เยี่ยมมากแห่งตือคือเอา
เอ้าคำคูณด้วยน้องเตอนี่บ่
เนาะน้องเตยเรื่องไอ้น้องเตยนี่
เออเจ้าหาเงินไว้เด้อ
มันผ่าพื้นเป็นเด้มันผ่าพื้นเป็น
ไปแต่งเมียมาเฮือนให้เรา
เอ้า
โยละ
ฟ้าพื้นเป็นกะบัดว่าฟ้าเจ้าก็นึงเดี๋ยวเห็นว่าฟ้าพื้นเป็นในมอบหนึ่งเข้าให้เลย
เออ
เออ
เพื่อนหลังนี่มีแต่ผู้ชายหนึ่งเขาที่มีน้องเตยอย่างเดียว
เออ
เออน้องเตยได้เรื่องเรื่องอยู่
ผู้หญิงนั่ง ผู้หญิงนั่งท่ากินบ่
<laughs> อย่า
ให้กินได้
เช้าที่แม่ว่าตลาดจึงได้หนึ่ง
เออ
เอาหนึ่งตอนไฟมันรวบหัวได้รวบหัวมันดำ
ผู้ชาย
บ้าน
เออ
หนึ่งข่าวดิว่าจะมาห้างไม่เครือบ่
แม่หนึ่งเขาห้ามหมดอ่ะ ชื่อ
เอ้
เออ
โอ้ย
าบัดเพิ่นเว้า
เพิ่นว่า
แฮงห่างแน่ผู้ชายหนึ่งเข้าเนาะ
ผู้สาวให้มักแล้วล่ะผู้สาวแตกจุดพวดแล้วนะ
อืมช่อยวะเออ
โอ้พอได้น้องเตือน เป็นสามีนี่สุดยอดได้นี่
พ่อครัวเนาะ
ถึงว่าเป็นหัวหน้าครอบครัวอยู่แล้วบัดนี้
ให้กินก็เป็นแน่
เอ้า
เฮ็ดกินก็เป็น
เออ
แซ่บอีกติ
มาเปิดใจฉันน้องเตอ มานั่งเฮียงกันนี่
เปิดใจหาผู้ชายสิ
เออ
พ่อครัวเพิ่นก็เป็นหมดทุกอย่าง
ผ่านแล้วผ่านแล้วบัดนี้
เวียกบ้านเวียกเฮือนผ่านเนาะน้องเตยนี่
อืม สินอนบ่หรือสิไปทางใดซะ
ก็จากบ่ห่างจากเทื่อเนาะแล้วว่าผู้ชายหนึ่งเข้าแล้ววะบัดเราว่า
บ่นอนมีแต่นั่งนี่เลยเนาะ
โอ้ย บาดเพิ่นสิ
เออ
นั่นก็ว่าไม่ใช่หนึ่งเท่าก็
เว้าติ
เออ
ไม่ได้หนึ่งแล้ว
ฟังแน่น้องตือว่าอยากห่างก็อยากรวยกันหนึ่งเข้าเด้อจะเป็นผู้หญิงบัดนี้
เออ <laughs> บ่ละเว้าติ
แม่นเจ้าเฮียนเฮ็ดเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินบัดนี้
เฮ็ดอยู่บ่ซะ
มีทานสบายอยู่นี่มีทานนะ
บ่ทานก็ได้อยู่ดอกว่า
เฮือนข่อยก็ยังใช้ฟืนคือกัน
ฟืนได้จังไววะ
อืมมันทันใจเด้
เต็งนี่เนาะ
ถ่านน่ะมันซ่า
อืมแม่นอยู่
คันฟืนเบิดนี่ไปหาอยู่ไสอะนะ
ไปหาให้ท่านฉันน้องเตย
ไปหน้าพุ่นแหละ
อื
ให้ผู้หญิงมาปิ้งมาหนึ่งเข้าบัดนี้พืชเนี่ยผู้หญิงหนึ่งยาก
ม
<laughs>
ไข่แล้วกันนะ
เออใครบ่บัดนี้
เออ
ออกต้มมักเลงทั่วรถคาเรา
ไข้แล้วแม่ก็มาเอื้อยก็มาแหละ
ป้าป้า
อืม
เนาะแต่กี้บัดเป็นไข้บัดขาดคนเบิ่งแยงขาดคนดูแล
แม่นแล้วเฮ้ย
คิดฮอดเอื้อยก็ปานนั้น
ว่าว่านอนนั่นมันเบิ่งว่าทัดโชว์อยู่เลยว่าสั่งมามัดต่อ
ไข้แล้วเนาะ เอ้าเพิ่นอุตส่าห์มานอนเป็นหมู่
มา
ว่ามานอนได้
เออ
ว่ามานอนนั่นน่ะ
เอานอนนอนจะขึ้นนะ
โชว์
เออ นางเด้อ
เบิ่งว่าทัดลุกก็ได้ใช่ทำใช่นี่เนาะลุกมา มาก็เนาะเมื่อยเนาะ
<laughs> ได้
มาโชว์
เราไข่แห้งมืออะไรอีกดิ เออ
เอาไอบ่นะ
ไปแล้ว
อ้าวกินหวานหลายดีนะบ่ซื้อหวานมาให้อีก
อืม
ย้านเจ้าไอซั่นแหละ
แต่ก็สิบ่ชื่อหยังมาให้เพิ่นเป็นไข้
แต่เอาเงินให้เพิ่นไปซื้อมาม่าเองไงเนาะ
อืม
<laughs> บ่ต้องไปดิ้นเด้อว่ากุ้งไก่นะ
เออบ่เคยดิ
บ่อยากให้ไปเพราะว่าเฮือนดีตัวนี้นะมันเป็นเฮือนดีแบบตายอีแฮงเฮือนบุญ
มันเป็นเพื่อนดีเพื่อนบุญไปได้อยู่แล้ว
เป็นบุญ
บุญก็ไปได้อยู่
ว่า
เอ้าก็บ่อยากให้ไปมันไกล
ไปกับแม่นะบืนได้
ไปก็ไปตอนเว้นนั่นแหละไปตอนคืนบ่ไปก็อย่า
แม่นกลางคืนบ่ต้องไปดอก
บ่
อาซะอาบ่ต้องดิดเด้อหมากกุงไก่เด้อ
ไม่ให้เฮาอยู่บ่นี่
เอาอยากให้
บ่ให้ใช่บ่ให้ก็ได้
ได้ครับ
อาๆๆ
ก็บ่มีเหรอกะ
เออ จ้ะตัว
อันเรื่อยลายให้เจ้าแล้วเรื่อยให้ก็จะเอา
มันไม่อยากขาดนี่น่ะ
อันตัวอยากมีกะฟังเด้อ
อยู่บ่วันนี้
จะใช่บ่
ให้อยู่เอา
ให้เฮาชับเอาไว้เฮา
เอาก็เอาแล้วให้ตัวนั้น
เอาบ่ เออ
คันว่าตัวอยากห่าน
เจ้าให้ไผซะ
เห็นบ่น้องตือฟันพื้นหนึ่งเข้าเลย
โอ้เนาะ
เห็นบ่เราเว้านะ
เคยไปเด้
อยากห่างอยากมีกะหนึ่งเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแล้วอ่ะ
เบิ่ง ข่อยได้จ้ะใบยังว่าเออใบ5,000 กันข่อยใบ5,000เนาะข่อยเนาะ
ยังบ่ทันเฮ็ดเพิ่นแฮงไว
ฟันมาส่งไปอีกบาดนี้
เอาบ่จ้ะ
เอาตัวให้เขา
ผู้น่ะทักษะบุญตากลับมาแล้วพี่น้องเอ้ยของกินน้ำยางน้ำยางมาผู้
ไปซื้อหมักสาลี
เออ
ซื้อหมักโม่ค่ะ
จะรีบปืน
ซื้อหมักโม่มาใส่ตู้เย็นเด้อ
เอาซื้อปิ้งไก่มาเอิ้นเด้อ
เออ
ทู่พอดี
อะไร
จำชีเรียนหิวมากวันนี้ไปงานบุญ
เออ
วันนี้เนี่ยอย่างหนึ่งซื้ออย่างหนึ่งอย่างหนึ่งเนาะแนว
มื้ออื่น
เออซื้อคือยำก็ได้
ละอย่าง แม่น
ซื้อปิ้งไก่ซื้อหยังจะมักหยังก็ซื้อกินเออ
ข่อยมักแตงโมข่อย
เออ
ลูกชิ้นก็กิน
หมูก็อยากอยู่ค่ะมันไอแล้ว
มันไอเออบ่กินยาไอมันหวานเพิ่นใช้ยา
แม่ได้ถึงไอได้ของโม
เพิ่นฉีดถอก
กินหมักโม่หลายท้อง
ใจได้เด้อ
ฉีดยา
โซนน่ะ
ใจ
ขอบใจคือการที่นั่งเว้านั่งลมนำ
เออ เนาะสาสิได้เมื่อก่อนได้อซะเด้อ
เอานี่ไปหันบ่ลมปิวลง
อ๋อ
บ่
ตารางป้าดเถอะพี่น้องผู้เงินเป็นปึกๆอยู่นี่
ดิ ไผให้นะ
นี่คือชิดอะไรนี่
จักพันน่ะปึกๆแท้น่ะเป็นแสนพุ่นจักนี่นับเบิ่งดู
จักว่าใบเชนก็มีจักว่าใบเชนต้นจักว่า
5
เออ
นับดังๆแน่
7
เออ
8 19 20 21 22 23
จำสิซื้อมื้ออื่นนี่
เด
พัน
เบอร์ 23,000หาได้จักพันแน่รวมกันบัดนี้
้ฮะ มาบวกใส่เฮาก็ 30 40 50 53เลย
เพื่อมื้อแลงอีกสิบ่ฮอดบ่แสน
มันจะขาดแล้วเป็นเงินเนาะ
เอ้ยเอาอยู่ซำนั้นน่ะ
โอ้ยบ่เป็นหยังดอก
กุ้งไข่มันขาดอะไรอย่างนะ
น้องเต้า
ไม่ดิ่นได้เทื่อเลย
เพื่อมื้อแลงสิบ่ได้บ่แสนหนึ่งนี่คันมีคนมาอีกนี่
บ่ดีในดีแล้ว
โอ้ก็ได้เบิดแล้วเบิดคนมาแล้ว
ยังเห็นข้อยเห็นสาวบุญตาอยู่ตาราง
คำเท่านี้ ตาย
เอิ้นมาหาเอิ้นเอานางเฮือนสูงอยู่เอิ้นมา
เจ้าว่า เห็นว่าเจ้าว่าอยู่นั่งอยู่เฮือนเอาเงินหันใครก็จะไปเห็นบ่เฮ็ด
บ่ชาติบ่แล้วเอิ้นหา
ขนาดหมอดูเพิ่นนั่งสักไพ่แต๊บแต๊บแต๊บ
เออ
เอามาผู้20,000 20,000เก็บเงินง่ายๆมาบ่
แล้วมาแล้วเป็นยังไงได้นะ มา
ได้เบิ่งอยู่บ่
ไม่ได้เบิ่งอย่าเลย
ทางแม่เจ้าได้บ่เบิ่งบ่
หลักแต่แล้วบอกเอาเขาเลยเอาเงิน400,000หมด
อันนี้แล้วแต่เฮาเพิ่นก็ดีเศร้าเด้หากก็ถือว่าดีย้อนเพิ่นเด้เพิ่นพุทธสู่เพิ่นหยังก็ช่วยๆกันนั่นแหละ
อืม อืม
บ่เชื่อก็อย่าลบหลู่
อืม
เพิ่นบอกเพิ่นแม่นเนาะ
เออ มันผ่านมาแล้วก็ผ่านนะเฮาก็เออ
อืม
วันนี้ว่าจะเบิ่งหาผัวว่า
เออ
เบิ่งดีๆแล้วว่ะ
เออ
ว่าได้ละผัวเอา
ไกลแล้วว่ะ
อีกจักปีนะ
ว่า
ฮะ
อีกจักปีสิได้นะ
ทางไกลได้เนาะแม่นของเพิ่นเด้เนาะเพิ่นเซาแล้วคักก็ไปหาเงินหาทองเจอผู้บ่าวบ้านอื่นเมืองไกลเนาะ
หลายปี
ว่าก็บ่จักว่าเฮาเป็นอีกติ
เออ
อืม
แม่นแล้วเพิ่นว่า
เฮาเว้ากับว่าก็บ่ฮู้จักว่าผู้นี้เป็นเนาะ
เออห่าน
ของสิได้กินลาบงัวอยู่สัตว์
อืม
คันว่ามีข่าวดีอย่าลืมเอื้อยเด้อ
อย่าลืมนะเฮ้ยเนาะ ที่มาช่วยล้างผักล้างหญ้าใครเนาะ
สิมา
นึ่งข้าวนึ่งน้ำ
บ่แล้วมานั่งถ่ากินชื่อแล้วบ่ได้มาลากอีกแล้วข่อย
<laughs> คะแนนสิได้
เออล้างแล้วมาช่วยแล้วบ่เนาะ
แม่น
ล้างผักล้างหญ้าช่วย
เออ
ซะ เอาสิได้เมือแม่นเนาะ
ตีน
เอ้า
ยาหลาย
เป็นนำ
ยัง เอ้า มาตี
บ่แม่นนั่งเลื่อยบ่ หรือว่ายืนเลื่อยจักบวม
กินยาหลายเป็นบวม
มาแบบเสื่องรถนะ มาแบบเสื่องรถเลย บ่ได้เสื่องจอดไว้หั่น
เหยียบเลยติ
บ่ได้เห็นใด เห็นคันเดียวบ่
อ๋อ จอดไว้หั่นเด้
นั่นว่าจะ
เห็นแต่คันขาว คันดำบ่เห็นใด
แล้วคอ
หอยน่ะ หอยควย
ควยหอย
เอาหยังมาฝากเพิ่นนะ
บ่มีหยัง
เอ้ย เมือก่อนเด้อซั่นเด้อ
เมือก่อนเด้อ สบายดี
สบายดี
สบายดีเนาะ ให้สาวบุญตามานั่งหลิ้นนำเพิ่น
แม่น ให้สาวบุญตาหลิ้นนำเพิ่นต่อเนาะ
แม่น
โอเคเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เนาะ ก็ได้ไปหาทางน้องเต้าเพิ่นแล้วเนาะ เพิ่นก็อยู่เฮือนอยู่ซานพี่น้องเนาะ เพิ่นก็นอนตื่นแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะ เพราะว่าบรรยากาศค่อยค่ำยามแลงเนาะพี่น้อง ถ้าว่าผิดพลาดก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อ หรือว่าเสียงสับสนเนาะ ก็ขอขอบคุณขอบคุณ FC ทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปแต่ต้นจนจบ ก็ขอความกรุณาเนาะ เบิ่งโฆษณาให้แหน่เด้อ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี